ห้าราศีต่อไปนี้นะคะ ดูแลตัวเองทำสวยเสริมหล่อให้ดี เพราะมีเกณฑ์ได้โชคจากเสน่ห์ของเราเนี่ยแหละอาจต้องบอกว่าห้าราศีช่วงนี้มีดวงมหาเสน่ห์ให้โชคนะคะ เรามาดูกันว่ามีราศีอะไรบ้าง ราศีแรกค่ะ ชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมช่วงนี้นะ ถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับนายแบบนักแสดง พิธีกรนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าเสน่ห์ของเราเนี่ยล้นเหลือมากขึ้นกล้องสุดๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยหนูอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเป็นดารานักแสดงแต่ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์มีคนติดตามค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะคะ ดูแลตัวเองค่ะ เสริมเสน่ห์ด้านหน้าตารูปร่างผิวพรรณของเราให้ดี แล้วจะมีงานมีเงินมีโชคดึงดูดเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวราศีกุมนะ ต่อไปค่ะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะ ถ้าใครที่ทำอาชีพที่แบบต้องติดต่อประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์เลขาหรือเป็นตัวกลางที่จะต้องดีลงานต่างๆนะคะ ช่วงนี้บอกเลยค่ะว่าดีมาก พื้นดวงราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนมีความมั่นใจอยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะ เสริมความมั่นใจแล้วก็พกสีแดงติดตัวไว้นะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดึงดูดโชค ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยนะในช่วงนี้ เอาล่ะ มั่นใจไว้นะคะ แล้วจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเงินทองเข้ามานะ ชาวราศีสิงห์ ต่อไปค่ะ ราศีที่สามนะคะ ชาวราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนช่วงนี้ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ เออ อาจจะแบบออกหน้ากล้อง อาจจะแบบต้องเป็นพิธีกรเอ่ย เออ หรือบางคนอาจจะเหมือนชาวราศีแรกที่พี่หมอพูดก็ได้ คือเป็นดารานักร้องนักแสดง ช่วงนี้ดีมากค่ะ แต่จริงๆอยากให้เพิ่มนิดนึง เราเป็นชาวธาตุลม ดังนั้นเราจะมีความหลุดโฟกัสได้ง่าย พกของที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือหินพลังงานที่มีความรู้สึกมั่นคง อ่ะ ลองพกติดตัวไว้นะคะ จะช่วยเสริมความมั่นคงเราได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช่วยหนุนนำเรื่องการงานให้เราด้วยนะ ช่วงนี้เสน่ห์เราค่อนข้างแรง ดังนั้นนะคะ ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้จะทำอะไรให้รีบทำ เพิ่มความมั่นใจ โปรโมทเยอะๆ แล้วทุกอย่างจะดี จะดึงดูดเงิน ดึงดูดทอง ดึงดูดโอกาสเข้ามาแน่นอนอะดวงเสน่ห์เรียกเงินเรียกทองกันเลยเนาะอะต่อไปค่ะ ชาวราศีพิจิก ชาวพิจิกช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ใครที่ไปสายค้าขาย เออ ค้าขายเอย หรือสายที่แบบว่าจะต้องพบเจอผู้คนสายด้านงานบริการก็ได้ค่ะ ช่วงนี้นะ เสน่ห์ของเราอะเป็นเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้ามาเปย์เข้ามาดูแลเข้ามา support แต่จะมาแบบลับๆนิดนึง ก็เป็นว่าถึงจะมาแบบลับๆ แต่เขาก็ให้เงินเรา support เราค่อนข้างดี ดังนั้นนะคะ โอกาสนี้เนี่ยรับไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ไม่ได้มาบ่อยๆ อืม และราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีตุลชาวราศีตุลช่วงนี้นะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนโสดแอบพูดนิดนึงคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่จากการไปขอพรช่วงนี้นะคะถ้าไม่อยากโสดเนี่ยพยายามไปเจอสังคมเพื่อนฝูงอย่าอยู่ติดบ้านนะคะแล้วจะพบเนื้อคู่แถมยังเป็นเนื้อคู่สายเปย์ด้วยนะอ่าเลิศแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้ต้องการด้านนี้ช่วงนี้เสน่ห์เราเนี่ยจะดึงดูดผู้ใหญ่เข้ามาค่ะเข้ามา support เมตตาเอ็นดูอ่ะก็เป็นดวงอุปถัมภ์ดวงผู้ใหญ่รักอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็คือห้าราศีช่วงนี้เสริมเสน่ห์เสริมความมั่นใจแต่งตัวสวยหล่อเข้าไว้แล้วจะดึงดูดโชคลาภเงินแน่นอนนะจ๊ะ